ไม่รู้ว่าเป็นลิขิตจากฟ้า หรือความปรารถนาของพระจันทร์ ที่ได้กำหนดไว้ ให้เราพบกัน ทั้งทั้งที่มันห่างไกล ข้ามวันและคืนข้ามห่วงเวลา เพราะว่าโชคชะตาให้มาชิดใกล้ สิ่งที่เคยตามหา ว่าอยู่ที่ไหน อีกครึ่งหนึ่งของหัวใจ ของฉันก็คือเธอ ฉันยังไม่รู้เลย ว่าวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไร เรื่องราวอีกมากมาย ฉันจะต้องเสียใจอีกกี่ครั้ง แต่ฉันยังมีความหวัง ก็เพราะฉันยังมีเธอข้างๆคอยเป็นทุกอย่างให้ยังอบอุ่นหัวใจ ไม่รู้ว่าเป็นลิขิตจากฟ้า หรือความปรารถนา ของพระจันทร์ ที่ได้กำหนดไว้ ให้เราพบกัน ทั้งทั้งที่มันห่างไกล ข้ามวันและคืนข้ามห่วงเวลา เพราะว่าโชคชะตาให้มาชิดใกล้ สิ่งที่เคยตามหา ว่าอยู่ที่ไหน อีกครึ่งหนึ่งของหัวใจ ของฉันก็คือเธอ ข้ามวันและคืนข้ามห่วงเวลา เพราะว่าโชคชะตาให้มาชิดใกล้ สิ่งที่เคยตามหา ว่าอยู่ที่ไหน อีกครึ่งหนึ่งของหัวใจ ของฉันก็คือเธอ เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหวเมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยังไหล ออกมา ยามน้ำค้างในยามเช้า กับลมหนาวจับใจ สายลมช่วยอ่อนพัดพาความรักฉันไป ส่งถึงใจเธอที เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหวเมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยิ่งไหล ออกมาการเวลาอาจทำให้ใจคนเราเปลี่ยนผันในวันต้องไกลแต่ฉันยังคงมีแต่เธออยู่ในหัวใจเสมอ เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหมเมื่อสองเรานั้นยังต้องห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกันรู้ บ้างไหม คนไกลยังคงหวั่นไหวเมื่อเขามองดูภาพเธอที่ไรน้ำตามันยิ่งไหล ออกมา
สวัสดีครับนักเรียน ที่กำลังเรียนออนไลน์ในรายวิชาการติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคาร รหัสวิชา สองศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ สองศูนย์ศูนย์ห้า เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยครับ ในหน่วยที่เจ็ดการติดตั้งสายดิน สำหรับในหน่วยที่เจ็ดนี้ก็มีความสำคัญนะครับนักเรียนที่เป็นระบบหนึ่งต้องอยู่ในการ <laughs> คัดครับ รักษาอุปกรณ์ไฟฟ้าสายไฟฟ้าตรงนี้ไว้แล้วก็ฉนวนด้วยนะครับ
ต่อจากนี้คงไม่มีเธอกับฉัน สุดท้ายแล้วเราก็คงต้องจากกัน เรื่องราวในวันพรุ่งนี้จะเปลี่ยนไปแค่ไหน จะพบอะไรไม่รู้ฉันเองยังหวัง แต่สิ่งที่รู้ตอนนี้คือใจของฉัน ไม่ว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นอย่างไร บอกเธอไว้ว่าฉันคงลืมเธอไม่ได้ คงคิดถึงเธอและมีเธออยู่ในใจ เสมอ เมื่อนึกถึงวันดีๆที่ผ่านมา ก็อยากจะย้อนวันเวลาไปอีกครั้ง ถึงแม้ว่าจากนี้เรา จะไม่ได้เจอ แต่รู้เอาไว้เสมอแม้เราจะห่าง แต่สิ่งที่จะไม่เปลี่ยนคือใจ ของฉัน ไม่ว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นอย่างไร บอกเธอไว้ว่าฉันคงลืมเธอไม่ได้ คงคิดถึงเธอ และมีเธออยู่ในใจ ความรู้สึกว่า กที่ฉันมีต่อเธอ จะเก็บไว้เสมอไม่ว่านานเท่าไร และหัวใจ จะรอไม่ว่าเราจะได้พบกัน อีกไหม ไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร บอกเธอไว้ว่าฉันคงลืมเธอไม่ได้ คงคิดถึงเธอ และมีเธออยู่ในใจ ความรู้สึกว่ารักที่ฉันมีต่อเธอ จะเก็บไว้เสมอไม่ว่านานเท่าไร และหัวใจ จะรอไม่ว่าเราจะได้พบกันอีกไหม
นี้ของขวัญ
ดูด้วยดิอะไรข้างในอ่ะ
เปิดเลย
เปิดเลย
เลยเปิดเลย
เปิดเลย
เปิด
เลยนี่ ให้แหวนเหรอ
เปิดเลย
จะได้ลุ้นกันนะ
เปิดต้อง มีแหวนด้วย อย่าเพิ่งคาดการณ์ไปเยอะ ลุ้นให้ยืน
เขาบอกว่าเปิดเบา
เปิดเบาๆด้วยนะเปิดเบาๆค่อยๆเปิด โอ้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 
ความรู้สึกว่ารักที่ฉันมีต่อเธอ จะเก็บไว้เสมอไม่ว่านานแค่ไหน และหัวใจจะรอไม่ว่าเราจะได้พบกัน อีกไหม